สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไปทำการแสดงพี่น้องจ๋าบอดแพ้วพี่น้องแล้วอุ้ยพี่น้องจ๋าหวานแหววค่ะพี่น้องจ๋าแล้วบอกว่าเก่งมากๆครับสามหนุ่มไลออนไลออนซันฟอร์มแต่ขอนิดนึงพิเศษวงศธรนะครับซันวงศธรคนหล่อของพี่ว่าซั่นพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เฮติ่มเลยพี่น้องจ๋าโอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้องซันวงศธรคนหล่อของพี่โอ้ยเราก็หล่ออีหลีล่ะพี่น้องจ๋าหล่อทั้งสามคนพี่น้องอันโอ้ยบอดแพรวพราวเว้าได้โอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าซันวงศธรคนหล่อของพี่แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์เต็มเลยพี่น้องจ๋าบุยคนหล่อของพี่ท่านเอกว่าคนรู้ใจของแพรวพราวน่ารักที่สุดเลยค่ะเบยคนหล่อที่สุดบอสซันหล่อแบบพิเศษวันนี้เนาะพี่น้องจ๋าเมื่อวานอันบอสซันแล้วก็ว่าสิไปรับเชิญวงอันวงเราโอ้วงอันแพรวพราวแสงทองพี่น้องแล้วเว้าดีๆพระเอกพี่น้องจ๋าเบยคนพิเศษของพี่พนาน่ารักที่สุดเลยพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักคักพี่น้องมื้อเจ้าก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องบอสแพรวพราวแล้วก็โพสต์ในเฟซประจำบอสซันน้องซันก็เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องแล้วก็ตอบคอมเมนต์ว่าแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปว่าครับพี่อีโมจิหัวใจโอ้ยพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าน่ารักน่ารักพี่น้องจ๋าคนน้องซันวงศธรคนหล่อของพี่ครับพี่ซันพี่น้องโอ้ยหวานแหววคักพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักหลายคนเยอะมากเลยน่าสนุกจังเลยค่ะพี่น้องหมู่เจ้าได้เบิ่งไลฟ์สดบ่เพิ่นไลฟ์สดอยู่อั่นหมอลำไอดอลติพี่น้องจ๋าแต่เมื่อคืนบอสแพ้วเพิ่นก็ไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องช่วงรอๆสิจบอิวอิวดีใจละสิคุณซันวงศธรน่ารักที่สุดเลยสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเพิ่นสิไปเที่ยวอันอยู่เมืองกาญบ่พี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอย่าลืมเข้าไปรอในกลุ่มเด้อพี่น้องเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเบิ่งได้สองมื้อยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดเด้อพี่น้องไปเที่ยวกันกับ SP กับทีมงานแสงทองบ้านแสงทองสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยเป็นปลื้มคนพิเศษของน้องแพรวพราวเก่งสุดยอดมากจ้าเนาะพี่น้องเก่งคักเก่งแน่เก่งทั้งสามคนเลยน้องทั้งสามคนมีแต่คนหล่อๆพี่น้องจ้าน่ารักจังเลยค่ะคนเยอะมากลูกขอให้ปังๆนะคะเนาะพี่น้องคนเยอะปังๆเด้อสาธุพี่น้องจ้า พระเอกดูแลนางเอกดีดีพี่น้องพระเอกนางเอกดูแล take care พระเอกอันเพิ่นขึ้นช่วงทุ่มหนึ่งติกับสามหนุ่มแล้วก็ช่วงหลังเพิ่นขึ้นกับบอสแพรวอีกพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องคนหล่อคนของใจเนาะพี่น้องจ้าเพื่อนนะคนหล่อของพี่พนะน่ารักที่สุดเลยอ่ะอิวอิวคนหล่อของพี่โอ้ยพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้าจังใดกะขอให้บอสแซวบอสซันพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนพร้อมน้องฟอร์ดน้องไรอัลไลออนเดี๋ยวพี่น้องจ้าสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย